นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันทุกวันตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ บทที่ 37 แม่ครับ ผมกลัว แม่ครับ แม่ครับ เสียงร้องไห้ที่เอ่ยออกมานั้นทำให้ปานดาราพลันรู้สึกตัว พอลืมตาตื่นขึ้นมาก็พบว่าเธอรู้สึกแสบตามากเหลือเกิน ภาพตรงหน้าของเธอมัว มันไม่ค่อยชัดมากเท่าไหร่ โดยว่ากำลังมีเลือดไหลออกจากศีรษะที่แตกเข้าตา เมื่อถูตากับเบาะของที่นั่งตอนหลังของรถกระบะเสร็จแล้ว เธอก็หันไปมองบุตรชาย อาชีกำลังร้องไห้ มือสองข้างถูกมัดเอาไว้ น้ำตาเม็ดใหญ่กำลังไหลรินลงมาอย่างน่าสงสาร ตื่นแล้วเหรอ อยู่เงียบๆ ถ้ามึงไม่เงียบ ลูกมึงตายแน่ เสียงของคนขับข่มขู่ เขาจ้องมองอีกฝ่ายจากกระจกมองหลัง ปานดารานิ่งงัน รู้เพียงแค่ตอนนี้ เธออยู่ในรถกระบะคันหนึ่ง มันเคลื่อนตัวไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่มากพอ สองข้างทางมืดสนิท เธอไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน เธอปลอบบุตรชายทางสายตาว่าให้เงียบ โดยว่าปากถูกมัดเอาไว้ด้วยผ้า สิ่งที่ทำได้คือ เธอเงยหน้าไปมองอาชิ บอกเขาว่าทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย แม่คนนี้จะช่วยเขาเอง เมื่ออาชิเห็นดวงตามารดา เด็กชายก็หยุดร้อง เขาเองก็เพิ่งตื่นเมื่อสักครู่ ตอนนี้ยังรู้สึกสับสนวุ่นวายกันไปหมด อาชิเห็นรอยยิ้มน่ากลัวของผู้หญิงที่นั่งข้างคนขับ เธอเป็นคนเดียวกันกับที่ไปอุ้มเขาออกมาจากห้องน้ำ ในตอนนั้นอาชิมาเข้าห้องน้ำเพราะรู้สึกปวดปัสสาวะ พอมาถึงคุณลุงคนขับรถรอเขาที่ด้านนอก อาชิไปทำธุระของตัวเอง พอเรียบร้อยก็เปิดประตูออกมา แล้วเด็กชายก็ตกใจแทบผงะ เพราะผู้หญิงคนนี้อุ้มเขาขึ้น แถมยังแทนตัวเองว่าแม่อีก พอไปถึงห้องน้ำก็พบว่าคุณลุงคนขับรถนอนอยู่ มีเลือดไหลออกมา กลิ่นของมันทำให้อาชิร้องไห้ด้วยความตกใจและหวาดกลัว จนกระทั่งเห็นว่าแม่เองก็มาเข้าห้องน้ำ ในตอนนั้นสองแม่ลูกได้สบตากัน แล้วจู่ๆก็มีผู้ชายย่องมาจากทางด้านหลัง ตีแม่ของอาชิอย่างแรง แม่ล้มลงกับพื้น พร้อมๆกับเลือดที่ไหลออกจากศีรษะ อาชิยังไม่ได้ร้องออกมาสักคำ ผ้าผืนใหญ่ก็ปิดลงที่หน้า หลังจากนั้นเด็กชายก็ไม่ได้รู้สึกตัวอีกเลย กระทั่งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อประมาณ5 นาทีที่แล้ว ฝ่ายปานดารานั้นเธอไม่รู้ว่าผ่านมานานแค่ไหนแล้วสิ่งเดียวที่รู้ในตอนนี้คือเธอต้องทำให้ลูกชายรอดไปจากสถานการณ์นี้ให้ได้และดูเหมือนว่าความเร็วรถยนต์จะลดลงแล้วสองข้างทางมีต้นไม้ขึ้นปกคลุมอย่างชัดเจน แม้เสียงเครื่องยนต์จะดังมากหากแต่เมื่อเทียบกันแล้วกับเสียงริ่งเรไรในป่าเสียงของรถยนต์กลับไม่สามารถปกปิดธรรมชาติได้ พวกมันคงหนีเข้ามาในป่าแล้วตอนนี้เธอมั่นใจว่าต้องมีคนออกตามหาเธอกับอาชิเจ้าขุนกับชาต้องแจ้งตำรวจขออย่างเดียวขอให้พวกเขามาช่วยอาชิได้ทัน แม่ครับ แม่ครับ อาชิยังคงน้ำตาไหลเอื่อยแม้จะเป็นเด็กแต่ก็รู้ดีว่านี่ไม่ปกติเขากับแม่ถูกทำร้ายจากคนแปลกหน้า เมื่อสบกับดวงตาสีดำใสของแม่แล้วอาชิก็กลั้นก้อนสะอื้นของตัวเองลงเขาอยากช่วยเช็ดเลือดให้กับแม่หากแต่มือทั้งสองข้างก็ถูกพันธนาการเอาไว้ซะแน่นหนา ใกล้ถึงหรือยังพี่ เธอคือสุจิตราผู้ป่วยที่หลบหนีจากโรงพยาบาลบ้าเมื่อเช้าสุจิตรานัดแนะหลบหนีจากโรงพยาบาลกับอดีตคนรักของตน นางป่วยทางจิตเพราะลูกชายตายในอ้อมกอดของตัวเองเมื่อสามีลักลอบคบหากับหญิงอื่นนั้นทำให้นางกลายเป็นเมียหลวงไปโดยปริยายนางเอาแต่รังควานสามีไม่ได้สนใจลูกเลยหากแต่หาทางเอาคืนนางเมียน้อยจนปล่อยปละละเลยลูกชายวัย5 ขวบ วันนั้นเป็นวันเกิดของบุตรชายนางจัดงานเลี้ยงแล้วโทรตามสามีให้มาหาทว่าเขากลับไม่มาให้เหตุผลว่านางเมียน้อยไม่สบาย หัวใจของคนเป็นเมียหลวงนั้นเต็มไปด้วยไฟแค้นนางโทรจิกด่าคนทั้งสองเพราะระงับอารมณ์เอาไว้ไม่ไหว ในระหว่างที่เพลิงโทสะและความอยากเอาชนะลุกลามนั้นเป็นตอนเดียวกันกับที่ลูกชายของนางเกิดอาหารติดคอแม่คนนี้เอาแต่เดินไปเดินมาก่นด่าผ่านโทรศัพท์ว่าหญิงร้ายชายชั่วไม่ได้สนใจลูกชายที่กำลังดีดดิ้นด้วยความทุรนทุรายอีกห้อง กว่านางจะวางสายมันก็สายไปซะแล้วสุจิตราได้แต่กรีดร้องออกมา นางได้แต่กอดร่างเย็นเฉียบของบุตรชายที่หมดลมหายใจไปนานมากพอสมควรแล้ว นั้นทำให้นางสติแตกและกลายเป็นคนที่มีปัญหาทางจิต สุจิตราต้องไปรักษาใจที่โรงพยาบาลมีแค่เอกภพที่ไปหานางเขาถามว่าอยากได้อะไรนางเลยบอกอีกฝ่ายไปว่าต้องการออกจากโรงพยาบาลและ นางอยากได้ลูกชายสักคน เราสองคนเลยวางแผนหลบหนีแล้วลักพาตัวเอาเด็กชายหน้าตาน่ารักซึ่งนางตกหลุมรักครั้งแรกที่ปั๊มน้ำมันมาด้วย แต่แล้วแม่ของเด็กชายกลับมาเจอเข้าซะก่อนดังนั้นจึงต้องเอาเธอมาด้วยเพราะมันคงช่วยให้เด็กสงบลงถ้าเกิดมีแม่แท้ๆอยู่ด้วย พี่ระวัง เอกภพผู้เป็นอดีตคนรักของสุจิตราพยายามอย่างยิ่งที่จะบังคับรถให้หยุดนิ่งเนื่องจากเขาเบี่ยงรถหักหลบสัตว์ป่าตัวใหญ่ซึ่งมันยืนขวางทางรถอย่างกระทันหัน กลายเป็นว่าตอนนี้รถกระบะเสียหลักแล้วพุ่งลงไปที่ข้างทางของถนนลูกรังซึ่งไม่มีคนสัญจรมามากนัก เมื่อรถได้เสียหลักแล้วอีกทั้งยังมีต้นไม้ขึ้นกันหนาทึบเต็มไปหมด สุดท้ายรถก็ชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่เสียงดังสนั่นหวั่นไหว เสียงร้องของสัตว์ชนิดหนึ่งดังขึ้นเพราะมันเองก็ถูกลูกหลงจากรถยนต์ของมนุษย์ร่างของมันกระเด็นไปไกลหลายสิบเมตรฝ่ายมนุษย์เองก็เจ็บหนักเช่นกันเอกภพเสียชีวิตคาที่สุจิตราและปานดารากระเด็นออกไปนอกตัวรถ ส่วนอาชินั้นถือว่าคุณพระคุ้มครองแล้วเขาแค่โดนแรงกระแทกบาดเจ็บทางศีรษะก็เท่านั้นหลังจากอุบัติเหตุเกิดขึ้น ทุกอย่างพลันเงียบสนิทสัตว์ป่าเองก็เหมือนจะไม่กล้ามาทางนี้แล้ว เป็นสุจิตราที่รู้สึกตัวก่อนนางพยายามจะลุกขึ้นสิ่งเดียวที่ต้องการคือเด็กชายตัวน้อยดวงตาของมารดาผู้มีจิตวิปลาสผลักร่างของเอกภพออกไปให้พ้นทางไม่มีแม้แต่น้ำตาให้คนที่ช่วยนางออกจากโรงพยาบาลบ้าซะด้วยซ้ำ ลูกรัก มาหาแม่นะคะ มาเร็วสิ มาเร็วสิลูก สุจิตราอุ้มเอาเด็กชายมาด้วยกันนางเหลือบไปเห็นปืนของเอกภพตกอยู่จึงตัดสินใจหยิบมันขึ้นมาไว้ความปรารถนาเดียวของสุจิตราคือการที่ตัวเองได้กลับมาอยู่กับลูกชายอีกครั้งทว่าอารมณ์คนป่วยนั้นค่อนข้างจะแปรปรวนอยู่มากเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายบางครั้งก็มีอารมณ์รุนแรง ไม่ต้องกลัวนะลูกแม่จะอยู่ตรงนี้ สุจิตราเอ่ยกับลูกชายนางลากขาที่เหมือนจะใช้งานไม่ได้ของตนไปตามเส้นทางที่แสนลาดชันของภูเขา ไปด้วยกันไปอยู่ด้วยกันสองคนแม่ลูกนะจ๊ะ คนเก่งของแม่ นางยังคงพล่ำเพลอมองว่าเด็กชายตัวน้อยเป็นลูกที่ตายไปแล้ว ด้านปานดารานั้นเธอค่อยๆรู้สึกตัวตื่นเจ็บยอกไปทั้งร่างเมื่อสติกลับมาเธอก็จำได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอรีบลุกพรวดขึ้นพาร่างอันบอบช้ำของตัวเองไปที่รถ อาชิ อาชิอยู่ไหนลูก แต่ว่าเธอกลับไม่พบร่างของบุตรชายปานดารารีบตะโกนเรียกสัญชาตญาณความเป็นแม่เปิดเผยออกมาเพราะหนึ่งชีวิตที่เธอเฝ้าฟูมฟักได้หายไปแล้ว อาชิ เธอตะโกนก้องสุดเสียงหมุนตัวไม่รู้ว่าต้องเดินไปในทิศทางไหนหัวใจเกิดหวาดกลัวว่าลูกน้อยของตัวเองจะมีภัยเพราะเธอหาร่างของสุจิตราไม่เจอนั่นอาจหมายความว่าหล่อนอาจจะเอาลูกของเธอไป แม่ครับ อาชิลืมตาตื่นขึ้นเพราะเสียงของมารดาดังก้องป่าเด็กชายรวบรวมเรี่ยวแรงที่มีตะโกนกลับไปหาแม่ อาชิลูก รอแม่รอแม่นะแม่จะไปหา แม้จะบาดเจ็บเจียนตายตามร่างกายเต็มไปด้วยกระจกมันทิ่มแทงตัวเธอเต็มไปหมดทว่าปานดารากลับไม่เคยคิดจะสนใจสิ่งเดียวที่เป็นห่วงแสนห่วงคือลูกชายของเธอเพียงเท่านั้น มือคว้าเอาท่อนไม้ใกล้ๆแล้วเธอก็วิ่งลงไปตามเขาซึ่งมองไม่เห็นแม้แต่เส้นทางเธอรู้ดีว่าลูกของเธอต้องอยู่เบื้องหน้าเป็นแน่ อาชิ อาชิส่งเสียงให้แม่ด้วย เธอตะโกนออกไปในความมืดกิ่งหนามที่ยื่นออกมาตามรายทางได้ฉุดเอาเนื้อและเลือดของเธอออกมา ช่างมันเถอะเธอไม่สนขอแค่ลูกปลอดภัยแม้คนนี้ยอมตาย แม่ อาชิถูกมือของสุจิตราปิดปากเอาไว้ อย่าร้องถ้าไม่อยากตาย สุจิตราข่มขู่ดวงตาสีดำส่องประกายน่ากลัวในตอนนี้จิตใจของนางเต็มไปด้วยการอยากเอาชนะนางคิดไปว่าผู้หญิงที่ตามมานั้นเป็นเมียน้อยของสามีซึ่งนั่นเป็นหายนะที่รอปานดาราอยู่เบื้องหน้า อาชิ อาชิลูก ปานดาราตะโกนอีกครั้งตอนนี้ชักเริ่มใจเสียแล้วเธอมองไปยังหนทางอันแสนมืดมิดร่มเงาของต้นไม้ใหญ่บดบังรัศมีของแสงจันทร์ไปหมด เธอหยุดนิ่งเพื่อคิดกระทั่งได้ยินเสียงแกรบๆเป็นเสียงของใบไม้แห้งอยู่ไม่ไกลเธออาศัยมันเป็นสิ่งนำทางจนเมื่อวิ่งลงมาได้ไม่นานนักก็เห็นเงาดำตะคุ่มนั้น ปล่อยลูกของฉันไปเดี๋ยวนี้นะ ดวงใจของเธออยู่ตรงนั้นแล้วปานดาราพุ่งเข้าไปหาอีกฝ่ายทันทีอย่างไงซะเธอก็ต้องเอาตัวลูกชายกลับมาให้ได้ เสียงปืนดังขึ้นนกพากันแตกรังปานดาราหยุดชะงักนิ่งเพราะรับรู้ได้ว่าบางอย่างได้เจาะทะลุผ่านร่างของเธอไปความร้อนเผาและเจ็บปวดค่อยๆก่อเกิดในร่างเธอเอามือกุมท้องเอาไว้ก่อนจะเงยหน้าไปหาอีกฝ่ายที่กำลังจ้องมา ไม่นะเธอตายไม่ได้ถ้าลูกของเธอยังไม่รอดถ้าห่วงเดียวของเธอยังไม่ปลอดภัยแม้คนนี้จะตายไม่ได้เด็ดขาด ปานดาราบอกแค่เพียงใจเท่านั้นพลังมากมายก็หลั่งไหลออกมาจากร่างเธอรีบพุ่งเข้าไปหาอีกฝ่ายคนทั้งสามล้มแล้วกลิ้งลงไปบนทางลาดชันของภูเขาทั้งหมดต่างสะบักสะบอมด้วยกันหมดกว่าจะหยุดนิ่งก็เป็นตอนที่ถึงพื้นที่ราบของตีนเขาแล้ว ปานดาราไม่รอช้าเธอคว้าไม้ของตัวเองได้ก็พาร่างที่บอบช้ำมาหาสุจิตราความโกรธมากมายอัดแน่นอยู่ในหัวใจและดวงตาของเธอ ฟากสุจิตรานั้นมีปัญหาที่เท้าและขายิงกลิ้งลงมาจากภูเขาเมื่อสักครู่เหมือนจะทำให้อาการบาดเจ็บของนางเป็นหนักมากขึ้นไปอีกมือควานหาปืนของตนทว่ากลับคว้าไม่ได้เพราะตำแหน่งมันช่างอยู่ไกลเหลือเกินทันใดนั้นไม้ท่อนใหญ่ก็ฟาดเข้าที่ศีรษะของนางอย่างแรง3 ครั้งสุจิตราถึงกับเลือดอาบหน้าความแรงของมันทำให้นางสมองดับไปตั้งแต่การหวดครั้งแรกซะด้วยซ้ำ เมื่อตีเสร็จปานดาราก็ทรุดตัวลงนั่งหญิงสาวถอนหายใจเพราะตัวปัญหาหมดไปแล้วไม่แน่ใจว่าตายหรือหมดสติแต่คิดว่าสุจิตราคงไม่ฟื้นขึ้นมาโดยง่ายหรอก ปานดาราฝืนแรงลุกขึ้นรับรู้ได้ว่าหัวใจของตัวเองเหมือนจะเต้นแรงขึ้นแรงขึ้นและแรงขึ้นไปอีก ดวงตาของเธอเริ่มพล่ามัวราวกับว่ามันอยากจะปิดลงซะอย่างนั้น อาชิ อาชิ อาชิอยู่ไหนคะ เป็นอีกครั้งที่ต้องฝืนตัวเองเธอหยิบปืนติดมือมาด้วยจากนั้นก็เดินไปหาลูกชายตัวน้อย ร่างกายของขวัญเอ๋ยนั้นแปดเปื้อนไปด้วยเลือดก่อนจะรับเอาเด็กชายตัวน้อยเขาวิ่งเข้ามาหาแล้วสองแม่ลูกก็นั่งพิงกับต้นไม้ใหญ่ แม่ครับแม่ครับผมกลัว อาชิกอดแม่เอาไว้ร่างของเด็กชายสั่นเทาไปหมดอาชิมีอาการตกใจจนขวัญเสียเขาซุกตัวเข้าหาคนเป็นมารดา ไม่เป็นอะไรแล้วนะคะ แม่อยู่ตรงนี้ ไม่ให้ใครมาทำร้ายอาชิได้อีกแล้ว ปานดารายิ้มเธอยกมือขึ้นกอดลูกชายเอาไว้ทว่ากอดได้ไม่นานนักมือของเธอก็ตกลงข้างลำตัว เธอรู้สึกว่าตัวเองเหมือนจะวูบ หากแต่ก็ยังฝืนยิ้มเอาไว้ แม่ จะพากลับบ้านนะคะ นั่นคือคำสัญญากับลูกชายทว่าแม้กระทั่งแรงจะลุกขึ้นเดินนั้นเธอยังไม่มีซะด้วยซ้ำ ลมหายใจของเธอเหมือนจะหดสั้นลงอาการเหมือนคนกำลังจะตายหรือเปล่า เธอจำไม่ได้หรอกว่าตอนที่ตายครั้งแรกเป็นแบบไหนแต่ตอนนี้คล้ายกับว่าร่างของเธอกำลังจะสลายออกจากกัน ผมกลัว ผมอยากกลับบ้าน อาชิยังคงซุกอยู่ในอก เด็กชายรับรู้ได้ถึงความชื้นชุ่มแฉะบนร่างกายของแม่ อาชิร้องไห้สะอื้นพร้อมกับฟังเสียงหัวใจของมารดาที่กระหน่ำเต้นแรงและค่อยๆเต้นช้าลงเรื่อยๆไม่เป็นไรนะ แม่อยู่นี่ กลับ บ้าน กัน เสียงนั้นเปล่งออกมาเป็นคำสุดท้าย พร้อมกับหัวใจของขวัญเอ่ยที่หยุดเต้นลงไปแล้ว มันนิ่งสนิทไม่ยอมกลับมาทำหน้าที่ของตัวเอง ดวงตาของเธอยังเปิดอยู่ ราวกับว่าเธอมีห่วงอันใหญ่หลวงที่ยังคงค้างคา ปานดารากลับมาเพื่อฝากฝังลูกชายกับคนที่ไว้ใจได้ ปานดารากลับมาเพื่อบอกอาชิว่า รัก และสั่งลาอาชิเป็นครั้งสุดท้าย อยากจากกันด้วยเสียงหัวเราะ รอยยิ้ม และความประทับใจ ปานดาราหลบเลี่ยงการตายในอ้อมแขนของลูกชาย เพราะไม่อยากให้เขามีปมในใจไปตลอดชีวิต ทว่าสิ่งที่แม่คนหนึ่งพยายามสุดความสามารถนั้น กลับไม่สมหวังเลยสักอย่าง ปานดาราที่ทุ่มเทเพื่อลูกทั้งกายและใจ ได้หมดลมหายใจในอ้อมกอดของลูกชายกลางป่าใหญ่ ที่ซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์และพยานอันตรายมากมาย เธอทิ้งลูกน้อยเอาไว้ ให้เผชิญชะตากรรมเพียงลำพังอีกครั้ง บนโลกกว้างใบใหญ่อันแสนโหดร้าย นี่หรือคือชะตาชีวิตอันแสนรันทดที่ถูกเขียนเอาไว้ ของผู้หญิงที่ชื่อว่า ปานดารา
นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันทุกวันตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ